สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนำทีมร่วมฉลองความน่ารักความตุ้ยนุ้ยของน้องหอมแดง ลูกฮิปโปอายุใกล้จะครบหนึ่งขวบแล้วค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นางสาวชนมนัสรอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ภาคีเครือข่าย ภาคธุรกิจเอกชน ภาคประชาสังคม นักเรียน นักศึกษา ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมตกแต่งผลไม้ เพื่อเป็นเค้กรสเด็ด เป็นของขวัญเฉลิมฉลองความน่ารัก ความตุ้ยนุ้ยของน้องหอมแดง ซึ่งเป็นลูกฮิปโปชื่อดังของศรีสะเกษตอนนี้อายุ สิบเอ็ด เดือนแล้ว หรือใกล้จะครบหนึ่งขวบแล้ว น้องหอมแดงเป็นลูกฮิปโปโปเตมัส เกิดจากแม่เกษรินและพ่อสมศรี ตกลูกเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในสวนสัตว์ศรีสะเกษหรือโครงการอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์สัตว์ป่า สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ ซึ่งน้องหอมแดงเป็นชื่อที่มาจากการโหวตของกลุ่มเด็กเยาวชน ตลอดจนนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ สนใจโหวตเข้ามาสูงถึง ห้าหมื่นสองพันสี่สิบห้า โหวต จากทั้งหมดที่ร่วมโหวต แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คน ขณะเดียวกันทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงพระราชทานชื่อให้น้องเช่นกันว่าน้องสาวสี อันมีความหมายว่าสาวสวยเมืองศรีสะเกษนับเป็นความปลาบปลื้มและต่างน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันน้องหอมแดงพออายุหนึ่งเดือนรูปร่างโตขึ้นอย่างชัดเจน แถมยังกินนมแม่อยู่ มีลักษณะรูปร่างตุ้ยนุ้ยกินเก่งชอบลงแช่น้ำ ถือเป็นขวัญใจของเด็กๆตลอดจนนักท่องเที่ยว ต่างสนใจเข้ามาดูและชื่นชมความน่ารักของน้องหอมแดงอย่างใกล้ชิด ส่งผลทำให้สวนสัตว์มีรายได้เพิ่มขึ้น เพื่อนำไปจัดซื้ออาหารเพิ่มเติมให้สัตว์ต่างๆ ภายในสวนสัตว์ศรีสะเกษอีกด้วย โดยอัตราค่าเข้าชมผู้ใหญ่ท่านละ สามสิบห้า บาท เด็ก สิบ บาท สำหรับการเฉลิมฉลองความน่ารักความตุ้ยนุ้ยของน้องหอมแดง ที่จะมีอายุครบ สิบสอง เดือน หรือครบขวบในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงนี้ หรือช่วงเดือนหน้า สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ และสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ ได้ส่งไม้ต่อให้ทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา รับเป็นเจ้าภาพจัดงานเฉลิมฉลอง Happy Birthday ผู้สนใจที่อยากจะมาชื่นชมความน่ารักความตุ้ยนุ้ยของน้องหอมแดง ต้องมาเป็นครอบครัวหรือหมู่คณะใหญ่จะอบอุ่นมากๆ แถมบรรยากาศภายในร่มรื่นเย็นสบายไม่ร้อนมากด้วยค่ะ